ใจหน่อยเร็ว เรียกคนดูห้าแสนให้กับความแมสของเด็กๆหน่อยได้ไหมคะ
ชนกัน
ว้าว
ชอบไหมคะสตรอเบอรี่
โซโซมาสิโซโซมา
โจโซอยู่ไหนนะ
มาแกะตรงนี้มาแกะไหม แกะไหม
มาจิ
ถือให้ เผื่อเขาไม่กล้า
เอาไหมเอาไหมลูกเอาที่โซโซ
หยิบกันกันไกล
เอาน่ารักมาก คุณ
เดี๋ยวแบ่งน้องกันนะ เดี๋ยวเราแกะนี้กันไปด้วย
โอ้โห
มีอีกยังมีอีก
มา
แกะเลยแกะเลย
ใครซื้อให้ลูก
มาหนูได้แกะเลยแกะเลย
เหรอคะขอบคุณค่ะแล้วยัง
แกะเลย ใช่ใช่แกะหนูลองแกะได้เลยหนูแกะเอาได้หมดเลยลูกเอากลับบ้านได้หมด
เออแม่แต่อ้ายหน่อย
ของใครเนี่ยลูกกี่คะ อืม
เลยไม่ตั้งกล้องให้มันนิ่งๆเหรอ
ไม่ได้ต้องตามเด็ก เราบังคับเด็กไม่ได้ไง เราต้องตาม
เข้าตาไม่ได้ ใช่ไหมเดี๋ยวเราขอพี่เจนนี่ก่อน เดี๋ยวเราขอพี่เจนนี่กลับเอาไหมเราขอพี่เจนนี่ตามใจหนูไหมถ้าพูด
อะไรคะ
เอาไหมขอได้ไหมคะ
อ๋อไม่เอา อืมก็ได้นะโมเน่ให้หมดเลยให้โมเน่กับโซหมดเลย ให้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ที่ให้น้องหน่อยให้น้องเดินเล่นกัน
โอเค ใช้คำว่าเคลียร์ที่ พี่เมย์วะอย่างประมาณลานเบลน
น้องต้องการ รันเวย์
เออ ตอนนี้คนดูสี่แสนห้าหมื่นนะ
มีแตงโมด้วยนะครับโซ
อุ้ยโมเน่เอาแตงโม
นี่ค่ะลูก
โอเคค่ะ
มาละเอากล้องไหน
พี่เจนกินด้วยได้ไหมคะ เอา ยูจินกินได้ไหมคะ ได
ไม่เป็นไรหนูเอาให้แม่เมย์ไม่เอาหนูเอาให้แม่เมย์
้ โมเน่กินอะไรอะ
หนูจะเอาแตงโมใช่ไหม
โมเน่กินอะไรคะ
บอกพี่ตามใจหนูไหมบอกพี่ตามใจไหม
เอาหยิบเลยลูก ตามใจค่ะลูกเอาหยิบเลยค่ะ
เอาพูดก่อนพูดก่อนให้ไหมตามใจหนูไหมก่อนพี่กัน
ตามใจครับ ตามใจครับพี่โจ
เออจะเอาครับ
เอาจริงๆโซก็คล้ายยิวอยู่นะ
พี่โจแหลงใต้เป็นไหม
เธอเธอ แม่ถ่ายทาง
เออ
แหลงใต้เป็นไหม
ไว้หน่อยได้ได้ได้
มามามา
เธอมองหน้าตาโตหมดเลยอ่ะลูกเขาอ่ะ
โมเน่บอกถามเขาก่อนสิคะว่าตามใจหนูไหมหนูจะได้หยิบลูก
ตามใจค่ะลูก
ทุกคนเก็บอาการหลานตกใจ
ตามใจหนูไหม อายุพูดหน่อยดิตามใจหนูไหม ไม่พูดเนี่ย
เออ พี่เมย์เอาอะไรมาขายไหม
จ๋า มีวันนี้
มีอะไร
วันนี้พี่เปิดตัวเลยที่แรก
อุ้ย เต็มเต็ม
จริงปะ
จริงๆ
อร่อยมาก
ของพี่เมย์เองเหรอ
โอ้ยยังกันยังกันยังกัน
นี่ อันไม่มีแบรนด์พี่แล้วนะแบรนด์พี่หมดแล้วแต่ว่าแบรนด์โมเน่
เอาเลย แบ่งกันแบ่งกัน หยิบได้เลยค่ะลูกหยิบได้เลย
โมเน่เอ้า
เท่าไหร่ที่รักวันนี้
เอาแบมผัก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบของคนละร้อยห้าสิบ
โอ้โห อะเอากี่ชุดคะ
เอาส่ง
พี่มีแค่ ห้าพันประมาณสี่ห้าพันเซต
ใช่ลูกหยิบได้เลยค่ะ
โมเน่ขายของไหมคะ
เย
ยิ้ม้หวานก่อนยิ้มหวานกล้องพี่เจนก่อน
คุณโจ
พี่พี่ตามใจหนู
ยิ้ม
เอ
ไหมก่อน
อ่ะหนึ่งสองอันนี้นี่อ่ะกินคำพี่กินหนึ่งพี่เน่
อ ตัวเองเขาเลี้ยงเก่งมาก
พี่พี่ตามใจหนูไหม
พี่พี่ทำไมหนู
โอ้
พี่พี่ตามใจหนูไหม
ย โมเน่
ไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้ถ่าย
กูไม่ทำอะไรแล้วกูไม่ทำอะไรแล้วจ้า
พี่พี่ตามใจหนูไหม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
วันนี้อีกรอบได้ไหม
ว่าไปกินเป็นบ้านตัวเองเลย
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
คืออันนี้คือร้อยห้าสิบบาทเปิดตัววันนี้ แล้วก็เออหนึ่งห่ออ่ะมีห้าซองเด็กกินดีผู้ใหญ่กินได้ใครที่ไม่กินผักใครที่มีลูกมีหลาน
อืม
นี่จะกินไหมตอน
ก็คือเอาไปกินได้เลยนะคะตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นปีโป้เด็กอะไรอย่าง
อ
วางเลย
นี้ อืมื
ม ตะกร้ามายังคะ
กำลังค่ะ
โอ้โห
เลิศเลิศเลิศ
พี่เมย์มีห้าพันหรอคนดูสี่แสนห้า
มี มีเอาจริงๆมีหมื่นหนึ่งความจริงคือมีหมื่นหนึ่ง
เออเอาหมื่นหนึ่งเหอะหมื่นพี่พี่คนดูห้าแสน
เอาพี่พี่พี่ตามใจหนูไหมนะ
เร็วๆ
อ่ะขออีกคำสุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเคี้ยวก่อน
เออ
อ่ะพี่เน่ครับ
เอาไหม
นี่นี่มากินอันนี้ไม่ให้กิน
ขอ
อุ้ยมีช็อกโกแลต
อ่ะ
content creator อีกแล้วนะ
ด้วยมีช็อกโกแลต
อ่ะกินช็อกโกแลตก่อน
อ๋อตัวที่กินนี่อยู่
ไปติดแต่ใจแตงโมแล้ว
พี่ถ่ายดารา
แตงโมน่าจะหวาน
วิดีโอนะวิดีโอนะ
อันนี้เอาเอาเอาหมายลูกโซ่
หล่นแล้วค่ะหล่นแล้วค่ะ เอาพี่โอมาพี่โอนี่
ตาปี้ตามใจคนละหนึ่งเด้อเด้อ
อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กให้โมนี่พูดหน่อยอุ้ย
มันติดใจแตงโมอยู่ดิ
เออมองหน้าพี่ไม่หยุดเลย
น่ารักมาก
เราต้องมาทางนี้หน่อยอร่อยไหมครับ
ตะกร้ามาแล้วนะมีแค่หมื่นบ้าน
หมื่นบ้านร้อยห้าสิบบาทใครมีลูกไม่กินผักใครไม่กินผักตัวนี้เป็นผักห้าสีแม่ขอขายก่อนเป็นแบรนด์ของโมเน่เองนะคะผักห้าสีผักห้าสีสารอาหารครบถ้วนเด็กบ้านไหนเบื่อผักกลัวเหม็นเขียวต่างๆไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้รสชาติอร่อยมากนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่มีลูกก็ซื้อไปฝากคนที่รักได้นี้ก็คือราคาดีมากเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะ
ผู้ใหญ่กินได้หรอพี่เมย์ ค่ะ เออยูจินยูจินกินเจลลี่ผักโชว์น้องๆหน่อยได้ไหมอุ๊ย
นี่นี่อร่อยไหมคะ
ยูจินกิน
อร่อยไหมคะ
กินกิน
หรอ
โซโซกินไหม
อยู่
ไหนดูสิลูก
ได้ได้
อ่ากินโชว์หน่อยค่ะ
มามา
เออ
บีบขึ้นมาบีบ
อ่ะขอให้พี่เน่ด้วยพี่ยูจินก็มีเออ
เอง ชนกับน้องอย่าง
อ่ะโซซี่ด้วยครับโซซี่ชอบวันนี้
เฮ้ยโซซี่กับโมเน่กินได้ด้วยหรอ
อ่ะชนกันค่ะชนกับโมนี่ค่ะชนกัน
โซโซครับชน ไม่เดินพี่ตามใจหนูไหมบอกเฮ้ย
อืม โน
พี่ตามใจหนูไหม
อ่ะโซโซพูดเลยพี่ตามใจไหม
พี่พี่ตามใจหนูไหมอย่างนี้นะ
อ๋อ
เออ
พูดดิ
อ่ะใครพูดเอานี้ไปกิน
อร่อยไหมคะ
อร่อย
รีวิวตามจริงอ่ะ
เอาอีกเอาอีกได้ไหมเอาอีกได้ไหม
อ่ะโซซี่
ตะกร้ามาแล้วนะ
ตะกร้ามีมาแล้วคนละหนึ่งเด้อ
พี่เมย์ให้โอ้โหพี่เมย์พี่เมย์ยี่สิบล้านแล้ว
อืมเลิศ
อือ
นี่พี่พี่เน่หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
เอามาง่ายมาก
ต้องบอกนี่บอกนะเจนสิลูก
หมูหมูหมูเด้ง
อันนี้ เอากินอันนี้อร่อยดีกว่า
นะ
ยิบกินเองยิบกินเอง เอา
ของพี่ยิวนะเขาให้กินหรือเปล่าลูก
ถ้าอยากกินแตงโมบอกว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ แน่
อืม
กินแตงโมพูดว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ
นี่นี่มองนะบิ๊กนะ
แล้วพี่ไม่ช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ให้น้องเขาเล่นไปตัวอย่างนั้น
เอาช็อกโกแลตคำหนึ่งมา
เอาไม่พี่เมย์อยากให้พูดหนึ่งเด้อไง
จบก่อนให้พี่พี่เต็มที่ก่อน
นี่ก็กดกันสนามมันไหวไม่รู้จะกดยังไงอยู่แล้ว
ขอคนละหนึ่งเด้อให้กับ เอฟ ซี ยูจีนโมเน่
อืม
โอ้ถ้าวันนี้ไก่เตือนมานี่
วันนี้มาแล้วไว้โทษลูก
ไม่เป็นไรค่ะโมเน่
ไม่เป็นไรค่ะ
แตงโมตกครับซื้อแตงโมมาเพิ่มหน่อยครับ
อ่า
พ่อ
ได้ค่ะลูกป๊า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 
อ่า โดดกระโดดน้ำที่ไหน
กระโดดนะ
กระโดดด้วยเดี๋ยวให้น้องเล่นด้วยได้ไหมเล่นนะ
ได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเล่นด้วย
อืม
อืม
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
โมเน่
โมเน่จ๋า
อ่ะ
แต่ให้พี่ยูจินแป๊บนึง
ลืมเช็คออเดอร์เลยว่าเป็นไงบ้าง
น้องโซจ๋า
คนละหนึ่งเด้อนะคะวันนี้ไม่รู้จะขายอะไรแล้วเอาแบรนด์ของโซโมเน่มานะคะก็ใครอยากอุดหนุนก็เป็นเจลลี่ผักรวมผักห้าสีนะคะคือ
อืม
ก็จะได้สารอาหารจากผักที่เต็มที่แล้วก็ครบถ้วนนะคะจะส่งผลให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะขับถ่ายดีแล้วก็เสริมภูมิให้กับเด็กๆเพราะว่าเด็กในวัยนี้ไม่กินผักอยู่แล้วอาจจะแบบกลัวการเหม็นเขียวต่างๆแม่ก็เลยเอาตัวนี้มาผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีแน่นอนนะคะ อ่ะ
อยู่บ้านตัวเอง
อันนี้นะครับเป็นแบรนด์ของน้องโมเน่กับน้องโซเลยนะพี่เม
เออ
หกพันบ้านแล้วพี่เมย์
ย์ทำให้ลูกเลยนะ
เฮ้ยพี่มีแค่หมื่นชิ้นแล้วพี่หมดหมด
หก หก
รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าน้องโมเน่กับน้องโซนะครับเป็นทุนการศึกษาให้น้อง
ใช่
เออ
นะครับ
ถูกต้องโซเมดด้วย
ไม่หักค่าใช้จ่ายทั้งบาท
โซเมดไหมสรุป
โซเมดคืออะไร
ห้าแสนคนดูพี่
ห้าแสนแล้ว
ห้าแสนห้าแสน
คนในท้อง
ชื่อว่า
ยังไม่รู้เขาตั้งชื่อให้น้องโซเมดโซเมด
โมเนี่ยเหมือนยูจินเลย
โซเมดโอ้ยชื่อดีนะ
ตอนตอนที่เรารู้เพศอ่ะ
โซเมดแปลว่าอันนี้เนี่ย
เด็กๆจะ spoil คนหมดเพราะว่าเขารู้ว่ะ
ใช่
แล้วมานั่ง spoil ในไล่เป็นเนี่ย
ใช่เขาบอกหมดเลยพี่ไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับเลยเลย อืม
อืมพี่เมย์ยอดไปล้านสามแล้ว
โอ้โห
ยังไม่ได้ขายเลย
โอ้โห ห้าแสนคนดู
เออเออสนุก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 ห้าแสนคนดูครั้งแรก
ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ร้อยห้าสิบบาท อุดหนุนน้องนะคะฝากสินค้าตัวนี้ด้วยฝากอุดหนุนน้องด้วยนะ
อืม
พี่ยูจินแต่ขอดูเล็บพี่ยูจินสวยไหมไปดูเล็บพี่ยูจินสิ
ยูทำไมลูกยูเขิน
สวยไหมลองดูสิ สวย แล้วมีลาบูบูใหญ่ไหมใหญ่ๆไหมนะมา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอยู่ไม่เมย์เลยอยู่ไม่เมย์เลยลูก
โมเน่เขาชอบเพราะว่าเขา
ดูนี่มองอยู่จินเลย
ใช่เขาจะเป็นแบบเด็กที่โตอะแล้วเขาทำตาม
เดี๋ยวมองมอง
ระวังหงายระวังหงาย
พี่เมย์
ขา
ล้านห้าแล้วเก้าพันซองแล้ว
โอ้ หมดหมดแน่นอน
จิ้มตะกร้าครับจิ้มตะกร้า
หมดแน่นอนค่ะทุกคน
เจลลี่ไฟเบอร์เอ้ยไม่ใช่เจลลี่ผัก
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
เจลลี่ผักสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็คนในครอบครัวกินได้ทุกคนนะครับอันนี้ใครลูกใครไม่กินผักนะครับกินเจลลี่ตัวนี้ก็ได้วิตามินจากผักไปด้วยนะครับนี่ดูนะครับว่าหลังซองมีวิตามินในผักอะไรบ้าง
อืม ใช่ผักห้าสีเลยค่ะทุกคนก็คือสีแดงสีม่วงสีเขียว
อืม
เออมาหมดมาครบผักห้าสีนั่นแหละก็ส่งผลให้เด็กที่ไม่กินผักหรือขาดสารอาหารนะคะอย่างใครอยากให้ลูกๆเติบโตมาอย่างแข็งแรงเพิ่มภูมิคุ้มกันดีพัฒนาการดีแบบนี้เมย์ก็คิดว่าตัวนี้เหมาะสมเพราะว่าเด็กอ่ะมันไม่กินอยู่แล้วจริงๆด้วยตามวัย
ใช่ ครับ ครับพี่ อืม เพราะว่าใครมีลูกนะครับน่าจะรู้ว่า
จะเข้าใจ
เด็กๆไม่ค่อยกินผักนะครับให้ลูกกินผักยากนะพี่นะ
พี่เนพี่
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยต้องเติมด้วยอันนี้
เมย์ล้านล้านแปดแล้ว
เลิศเลิศ
ร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว
เก่งเก่งไปแล้ ไม่ตีตรงนู้นเลยเหรอ
เอ๊ะ เห็นแพมเพิร์สไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
นะบิ๊ก
ครับ
มีโอกาสไก่เถื่อนจะมาไหมวันนี้
ก็ได้สบายมาก
ได้ได้ไก่เถื่อนไก่เถื่อนไก่เถื่อน
อุ้ย ในนี้มีคนร้องไก่เถื่อนได้เหรอ
ไม่ไม่ได้ร้องกันไม่ได้ไก่เถื่อนร้องไม่ได้
เออไข่ร้องไก่เถื่อนได้
แล้วมันต้องมี
เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆลิปลิปขออะไรค่ะ
ลิฟลิฟตรงนั้นไม่ได้เหรอ
ลิฟอยู่ในมือลิฟอยู่ในมือ
อันนี้คือของอะไรที่ลูกกูไม่เคยเห็นอันนี้ได้ไหมเฮ้ยบิ๊กมันเป็นครีมนี่แหละบีบให้น้องหน่อยบีบใส่มือให้น้องหน่อย
มามามาตรงนี้มาตรงนี้
นี่นี่บีบใส่มือให้น้องหน่อยค่ะเดี๋ยวเอาให้คนละอันเยอะๆเทที่มือเลย
ใครจะเอาใครจะเอา
ใครร้องไก่เถื่อนเดี๋ยวแม่ให้ใส่มือพี่ยูจินนั่งตรงนี้ค่ะมา
ใครเอาดังๆนะ
นอนนอนได้ไข่ปุ๊บ ใหญ่ไหม เฮ้ย นอนให้แม่ปุ๊บ
น้องใหญ่
อ่ะเดี๋ยวโมเน่ร้องต่อนะ เออแม่เอาร้องแบบเวอร์ชัน
เออ
เออ
เออใหญ่ปุ๊บ
มาร้องแบบช้าๆนะบีขอร้องขอแบบช้าๆพี่ๆเขารอฟังพี่ยูจินนั่งนี่เลยลูกมาดู
นี่นี่มามา แบมือแบมือใครจะเอาใครจะเอาแบมือ
ซีนี้ด้วยกัน
มานั่งดีๆนั่งดีๆ
ยูจินนั่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมย์เอาของในรถให้อีกมีมีอีกมาที่ทาเล็บสีชมพู
อ่ะแบมือนะ
มา นั่งตรงนี้
ชอบความชอบความพี่เมย์มากจริงๆมันนั่งมาติดซีนนี้เลยซีนร้องเพลง
เออขอร้อง
หอมอ่ะมาแบมือแบมือ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวแบมือกันนะเดี๋ยวนะบิ๊กจะใส่มือให้นะบิ๊กจะใส่มือให้
เลียวกว่าเราอีก เลียวกว่าเราอีก
ไก่เต้นเธอดังๆนะ
อ่ะพี่ยูจินแบมือมานะ
ดังดังดังบ้านหนูก็ได้แต่นอนนั้นแบบ
อ่ะพี่ให้พี่ยูจินด้วยพี่ยู
พี่พี่ยูจิน
ไอ้ดิ
จินในมือด้วยค่ะเออหอมดีนะแต่ว่าอ่ะทานแกล้งๆอ่ะหอมไหมลองดูสิหอมค่ะ
มันคืออะไร จับป
อืมู อาจับปูดำแถมนะยูจินร้องได้ไหมคะจับปูดำ
จับปูดำ
อ๋องั้นยูจินร้องไป อ่ะเอาอีกเอาเยอะๆนะเอาเยอะๆเอาเยอะๆอ่ะ
อ่ะจับปูดำก่อน
ใช่
ร้องสิแม่จะให้เยอะๆหอมไหมคะ สวอปค่ะ
อืม
โอ้
เอ้ยหอมไหมยูจิน
นมหมดออกมา
หอม
อืม
ไปเดี๋ยวไปเซเว่นกันลอกเด็กดีกว่า
อือหือ
เท่าไหร่หมดยัง
พี่เมย์หมื่นสองแล้ว
หมด
เอาหมื่นสองหรอ
ซองซองหมดไปแล้ว
เก่งมาก
คนละหนึ่งกล่องได้นะ
สองล้านบาท
เออลด
อืม
จบ
โอ้ยสุดยอด
อยากมีของขายเนาะห้าแสนคนดู
แต่มันมีแบบกล่องอีกถ้าไปไปได้เจ็ดพันกล่อง
มาสิ
ก็นั่นน่ะกล่องเดียวกันแบบนี้เลยขอแบบกล่องขึ้นหน่อยแบบกล่องแบบกล่องตรงนั้นอยู่ไหน
เขาบอกว่าราคาดีดนะจริงเหรอ
ไม่ไม่ดีมันจะเป็นแบบแบบซองกับแบบกล่องค่ะ
อ๋อแบบซองหมด
แบบซองมันหมด แบบร้อยห้าสิบบาทหมดแต่ว่าเดี๋ยว
ยูจินเขินครับเวลาคนเยอะๆยัง
เฮ้ยแต่แต่เขา
เออ
ไม่แผงฤทธิ์ยังไม่แผงฤทธิ์
เข้าง่ายมากเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ว่าเขารู้งานนะหมายถึงว่า
อืม
แต่เราได้
เรียบร้อย
แต่พี่ขออนุญาตเอานี้ออกได้ไหมคะ
เขาจะเอ็นดู
เออ
พี่เดี๋ยวลูกลูก
น้องตัวเล็กๆมาก
อืม ใช่ยูจินเล่นกับน้องเลยเพราะเดี๋ยวนะไปพาไปเซเว่นหน้าปากซอยซื้อได้ไม่อั้น
ถึงถึงถึง
จบแล้ว
แล้วบ้านอยู่ๆมีเซเว่น
ชอบ ชอบมากลูกฉันชอบเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเซเว่นกัน ได้อยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
อืม โอ้ยเด็กอะไรดกอยู่บนหัวป้าเนี่ยยุ
โอ้ โอ้
ไม่มังกร
พี่พี่ถ่ายไป ถ่ายแต่ละคนไว้เลยซูมหนึ่งซูมสองอ่ะตัวเดียวกัน
หนูนี่เอง
อืม
ตัวเดียวกันเอานี้ออกอันเดียวกันถ้าไปต่อได้เรื่อยๆขอคนขอคนละหนึ่งเด้ออันเดียวกันอยู่แต่ว่านี้เป็นตัวใหญ่สิบห้าซอง
ไหนบอก พี่ตอนนี้จะไปหมื่นบ้านแล้วพี่รู้ยัง
อืม แล้วนู neutral ด้วยใช่ไหมคะ
มีนิวเทลก็มานิวเทลก็มีแต่
โซโซโซ
ตอนนี้ขึ้น neutral แล้ว
พี่กลัวเขา เอาเหรอได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราแบ่งกัน
ใคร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 ขึ้น
เท่าไหร่เราแบ่งกันอยู่แล้วไง
เดี๋ยวนะ
โมเน่ โมเน่
เท่าไหร่ก็แบ่งกันวันนี้ใครอุดหนุนน้องอันนี้ลูกบ้านไหนลูกบ้านไหนไม่กินข้าวกินข้าวน้อยเบื่ออาหารซึ่งเด็กอ่ะพอเขากินยากเนี่ยเราจะกังวลว่าเขาจะขาดสารอาหารไหมจะโตไหมพัฒนาการจะช้าไหมจะดีไหมใช่ไหมตัวนี้จะกระตุ้นให้เด็กอ่ะเจริญอาหารมากขึ้นแล้ว
อืม
อืม
ก็ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีแล้วก็ภูมิคุ้มกันดีนะคะถ้าเห็นโซโมเน่กินเก่งใครอยากให้ลูกกินเก่งแบบโซโมเน่หรือพัฒนาการแบบโซโมเน่เริ่มต้นจากตัวนี้เลยกล่องชมพูนะคะส่วนตัวนี้ก็อุดหนุนอะไรก็ได้แต่ว่าทุกๆอย่างอ่ะทำจากคนเป็นแม่ที่แบบให้ลูกได้กินของดีเออวันนี้ทุกๆออเดอร์ก็เดี๋ยวแม่ก็จะแบ่งกับยูจินนะจ๊ะ
เอ
<laughs> ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ได้นะแม่ก็จะแบ่งกับแม่เจนนี่นะกับยูจิน
อ น่ารักพี่เมย์
แบ่งยังไงนะครับ
เออเดี๋ยวมึงไปเคลียร์กันหลังบ้านมึงได้เท่าไหร่เดี๋ยวกูก็คือกลางเอาไปเลยมึง
เออ
อ๋อ
เอากี่บาท <laughs> เออเอาไปเถอะ
เราไม่มีการไอ้นี่กันนะ เราแฟร์กันนะ
อืมเอาไปเลยเดี๋ยวของมากี่บาทพี่ก็ให้ไปแล้วแหละ
เอา
พี่เมย์แล้วเรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
นิวเทรลกับนิวเบอรี่
ฮะ
เรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
เรื่องไหน
เรื่องเหล็กในท้องน้องอ๋อแข็งแรงดีไหมแข็งแรงดีโอเค
อ๋อ ดีมกรามกราออกแล้วเดี๋ยวมาช่วยอีกคนนึงแล้วเราก็จะเปิดโปรเจกต์ด้วยกันใช่ไหม
อ่า แล้วเรื่องนั้นเคลียร์หรือยังพี่
ยังไม่เคลียร์ค่ะร้อยล้านรอจ่ายอยู่
โอ้โห
มันไม่จ่ายไง
ใครแต่
<laughs> มันไม่จ่ายไง
ยังยังไม่เปิดประเด็นเลยว่าเรื่องไหน
ไปเรื่อย
อ้าว มาไปเรื่อยไปเปื่อยมากโอ้ยตอนนี้พี่เมย์แตกแตกแสนอีกแล้ว
เลยว่าเล่นเอาชวนน้องไปเล่นหน่อยสิว่าใกล้ๆกันพี่ยูจินมีอะไรอีกสักหนึ่งดูสิ
แสนแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
เลขอะไรอะคะ
งงมาก
นี่เราขายของแบบแค่ตั้งโชว์เหรอ
ได้
อันเนี้ยดีมากถ้าใครมีลูก
อ่ะโมเน่กินโมเน่กิน
มีลูกนะอ่ะให้โมเน่กิน
โมเน่นี้คืออะไร
โซโซ อันนี้ก็มีนะโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยค่ะ
โมเน่นี้คืออะไร
ชอบเวลาโมเน่เรียกน้องน้องโซ
นี่นี่ โซซี่กินไหม
น้องโซ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ยูจินดูโมเน่นะคะโมเน่กินเก่งมากเลยค่ะโมเน่จะโชว์พี่ยูจินอย่าเอาของโมเน่นะ
โอ้โห
โอ้ยเอาไปแล้วเดี๋ยวให้พี่ยู เดี๋ยวพี่ยูจินอย่าแย่งของโซโซนะ อันนี้มันของโซโซ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
น้องกินเหมือนน้องไหมครับ
การเลี้ยงเด็กต้องจิตวิทยาโคตรแน่น
ไม่ได้นะ ไม่ พี่ยูจินน้องขอสอนพี่ยูจินอย่าแย่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโมเน่ชอบมากเลยอร่อยมากให้แม่ยูจินด้วยแม่เขาด่าไหมเนี่ย
เอาไหม
อืม
เอาไหมคะให้พ่อแกะให้เออ เอาเก็บไว้โอ้โห
โอ้โห
มันกินแบบนี้นะคะพี่ยูจินขากรอกปากได้เลยค่ะ
วิจินอยากชิมไหมลูก
เออกินได้กินได้นะปอแป๊บเหมือนอร่อยของเด็ก เอาไหมกินได้ลูก
อืม
อืม
พันบ้านแล้วพันบ้านแล้วพี่เมย์นิวเทรียลมีกี่กล่อง
รอแป๊บรอแป๊บ มีเยอะห้าพันหกพันมีเยอะอยู่
โอ้โหอันนั้นเยอะเหรอ
ก็แต่พี่ผลิตได้เลยคืนนี้ถ้ามันมาแซ็คเปิดเท่า
อืม
หรอ
ไหร่
แสงไม่อัน
ไม่อั้นตัวเนี้ยอืมอืม
เอ อ อ่ะเดี๋ยวเรามาจับเวลาให้นิวเทรียลสักห้า
เออ
เออเออเออได้
นาทีดีกว่า
เออเออเออ
โอ๊ยไม่ทันแล้ว
เออโอ้โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ยทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เออเออ
มา สู้ๆทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลย
แล้วเตียงไม่หันมาก็โดดกันอยู่
หันอยู่ตลอด